คือลมที่พัดมา พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิตที่แสนงดงาม
นับตั้งแต่กรุงเทพมหานครได้รับคัดเลือกจากองค์การยูเนสโกให้เป็นเมืองหนังสือโลกปี 2556 หรือ World Book Capital 2013 กรุงเทพมหานครและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ได้ดำเนินการตามพันธกิจอย่างต่อเนื่องตามแผนงานที่เสนอไว้ต่อองค์การยูเนสโก ภายใต้โครงการรณรงค์ให้กรุงเทพมหานคร เป็นมหานครแห่งการอ่าน หรือ Bangkok Read for Life อย่างแท้จริง พี่ชวนน้องอ่านกันสนั่นเมือง เป็นโครงการที่สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานครได้จัดขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ด้านวรรณกรรม และปลูกฝังแนวคิดรักการอ่านผ่านวรรณคดี บทกวี บทร้อยกรอง และกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่าน จากวิทยากร นักเขียน และผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวรรณกรรม โดยมีอาสาสมัครจำนวน 2,000 คน เข้าร่วมการอบรมเพื่อให้มีความรู้ทักษะ ด้านเทคนิคการอ่าน การสร้างกระบวนการกลุ่ม แล้วนำไปถ่ายทอดสู่รุ่นน้องอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 10,000 คน โดยการชักชวนน้องๆ ให้เกิดความสนใจและตระหนักถึงความสำคัญของการอ่านเพิ่มขึ้น และเป็นการสร้างภาวะผู้นำให้กับพี่อาสาสมัคร ในการนำน้องๆ เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่กรุงเทพมหานครจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี
นี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ต้องการที่จะให้เกิดวัฒนธรรมการอ่านขึ้น
ครับสวัสดีครับ
โดยจัดให้
เมื่อกี้
พี่ชวนน้องอ่าน เราก็จะสอนให้พี่ๆท่านเหล่านั้นเนี่ยได้ทราบว่า
บทกวีนี้ชื่อ หนังสือเล่มหนึ่งในเขาและเธอ
เทคนิค ทักษะในการที่จะชวนให้คนอ่านหนังสือ แล้วก็รักหนังสือนั้นเป็นอย่างไรนะคะ
เขาอยู่ในเปลสนามโมงยามนั้น
ก็ คิดว่ากิจกรรมนี้
พ่วงดวงใจใฝ่ฝันในวันสวัย
จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้สังคมไทยของเราเกิด กระแส
มวลใบไม้แผ่วตรงลมหาย
วัฒนธรรมการอ่านอย่างยั่งยืนได้ค่ะ
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ